ถ้าสมมติหนูเอาเพลงที่มีแบบลิขสิทธิ์แล้วเอาไปดัดแปลงใหม่ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นความผิดไหมคะ
โอ้เป็นความผิดแน่นอน เพราะกฎหมายบัญญัติเลยครับว่าผู้ใดนะครับที่รู้หรือควรจะรู้ว่า ผลงานชิ้นนั้นนะครับเป็นลิขสิทธิ์ของผู้ใด แล้วเราเอาของเขามาทำซ้ำแก้ไขดัดแปลงหรือเผยแพร่หรือว่าไปแจกจ่ายเนี่ยแล้วทำให้เขาเสียประโยชน์นะครับเสียหาย อันนี้ถือเป็นการละเมิดฮะแน่นอนเลยตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ครับผมยิ่งเราทำเพื่อหากำไรนะครับตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์เนี่ยมาตรา ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า และอันนี้เป็นผลโดยตรงเรานำมาเนี่ยถึงเราจะไม่ได้เพื่อหากำไรแต่เราไปแจกจ่ายเช่นงานวันเกิดของเราเนี่ยเราชอบนักร้องอยู่ท่านใดท่านหนึ่งเราชอบเพลงของเขาศิลปินโปรดเราเอาของเขามาอัดแล้วมาแจกจ่ายในงานวันเกิดของเราเนี่ยสักพันแผ่นอันนี้นะครับพิสูจน์ได้ว่าเป็นผลเสียหายเพราะเสียประโยชน์ ผิดละเมิดแน่นอนครับผมและก็ กรณีถ้าเรานำแผ่นซีดีของเขามาวางขายนะครับ ที่เราเคยเจอกันนะครับเพื่อหากำไรอันนี้ถือว่าหากำไรนะครับทางการค้าโดยที่เขาไม่ได้อนุญาตเขาไม่ได้ยินยอม ผิดครับฐานละเมิดเช่นกันเขาฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเราได้นะครับอยากรู้เกี่ยวกับกฎหมายรอบตัวอย่าลืมกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับ